ลกอฮอล์เพื่อเป็นไปตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรค เน้นย้ำผู้เข้าร่วมงานเว้นระยะห่าง พร้อมทั้งสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เขาเก็บแล้วไปไปเร็วเร็ว
วิถีใหม่แบบ New Normal
น้องเอ ไม่เอานะ ไม่เกเรนะลูก เขาไม่ได้ขาย เห็นไหม
The Chiang Mai Municipality
น้องเอไม่เกเรนะลูก
you to experience the beautiful annual cultural tradition of Yi Peng. There are so many activities to enjoy this year.
โคม สวยมากเลย
You can admire the impressive water at seven locations
ฮะ กินอะไรอ่ะลูก
See the glow of votive candles lit throughout the city. Release a floating lantern.
เล่นอะไรอ่ะคะลูก
For young men and women.
ไก่ จะเอาเหรอ
Chiang Mai
ไก่ ไก่น้อย
Other cultural activities. All this happens from the fifth to the twentieth of November. Enjoy Yi Peng in Chiang Mai under the new normal.
แม่จะเอาไก่
อาจจะไปซื้อไก่น้อย
เทศบาลนครเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมสัมผัสความ
โอเค โอเค bye bye ก่อน bye bye ก่อน อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ กล้องอยู่ตรงนี้ค่ะ
ประจำปี
ตอนนี้นายเออยู่ตรงไหน
ชมความอลังการ
เอเออยู่โคมไฟ
ทั่วเมืองเชียงใหม่
bye bye ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
มหานครแห่งความสุข จุดความประทีปส่องฟ้าทั้งสามเมือง การประกวดเทพีเทพบุตรและหนูน้อยยี่